มัตถุรัตนัตยสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระรัตนตรัยทั้งสาม เจริญธรรมเพื่อนสาธมิกเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันหนึ่งวันนี้คือชีวิต วันที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอย วันวานผันผ่านไม่หันคอย วันพรุ่งก็ล่องลอยเหมือนสายลม ยศและลาภหาบไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์ทั้งหลายต้องทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขายังนำไปเผาไฟ วันนี้นะ เป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่ง จะได้ อัญเชิญพระสูตร ซึ่งมาในขุททกนิกายธรรมบทนะโดยเนื้อความ ต่อเนื่องเชื่อมกันกับวันก่อนๆเราเรื่องพระเทวทัตไว้ ยังไม่จบ ยังอีกไกลอยู่ แต่รายละเอียดนะมีเยอะหลายที่ เมื่อวานนี้ถึงตอนที่ พระกุมารทั้ง6พระองค์ซึ่งเป็นศากยะ จะได้ออกผนวด บวชเป็นพระภิกษุในศาสนามีใครบ้างเมื่อวานนี้ มีภัททิยะ อนุรุทธะ อานนท์ภัคคุกิมพิละ แล้วก็ เทวทัตกุมารด้วยกัน6องค์ด้วยกัน ก็เป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กก็ได้บวชร่วมกัน ทีนี้ตอนบวชนี่มีขั้นตอนอย่างนี้โยมท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าตอนบวชนี่ยิ่งใหญ่นะ เขาฉลองกันใหญ่เลย ภัททิยะกุมารอนุรุทธะกุมารอานันทกุมาร ภัคคุกิมปิละเทวทัต มันบอกว่าเสวยสมบัติ ราชสมบัติเนี่ย7 วัน เหมือนกับยกราชสมบัติให้7 วัน มันเป็นพระราชานะ สมัยนั้นนะประเพณีการบวชเนี่ย ก็ทำการฉลองกันคงเป็นแบบนี้แหละมั้งคนไทยนะจึงได้นัยยะมาเวลาจะบวชลูกบวชหลานก็จัดงานยิ่งใหญ่ใช่ไหมโยม ฉลองเราไม่ถึงกับพระราชาแต่ก็ ต้องทำกองบุญกองบวชฉลองกันก่อนจัดงานหลายวันแล้วก็ จัดพิธีบวช สมัยก่อนไม่รู้กี่วันนะบ้านเราก็ 2-3 วันใช่ไหมโยม เป็นวัน มี แห่นาคสมัยก่อนจำน่าจะมีแห่นาคก่อนนะ วันหนึ่ง กลับมาแล้วก็ทำขวัญนาค ทำขวัญนาคแล้วก็ต้องไปโบสถ์ทีนี้ บวชแห่2 รอบอะ แห่มารับศีลก่อนกับพระจำได้ตอนเด็กๆจากนั้นก็กลับไปบ้านไปทำขวัญนาคที่บ้านอีกวันหนึ่งจึงแห่มาบวช เนี่ยประเพณี แถวนี้ไม่รู้ยังไงนะแถวบ้านอาตมาเป็นอย่างนี้ แห่2 รอบ สมัยก่อน แต่โบราณก็บอกว่า7วันโยม ก็คงไม่ได้แห่แต่ว่ามีการ มอบราชสมบัติให้เสวยสุข ก่อนที่จะไปเป็นพระภิกษุในศาสนาคือทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปบวช ให้เสวยสุขเหมือนกับพระราชาเลย7วันโยม นี่ทุกอย่าง มีความสุขทุกอย่างแวดล้อมไปด้วย นะ นางใน ผู้หญิงผู้ชายดูแลกันนะ นี่ก็คือท่านกล่าวเอาไว้บอกว่าดุจเทวสมบัติอันเป็นทิพย์อุปมาด้วยนะ เทวสมบัติอันเป็นทิพย์เหมือนอย่างนั้นเลยนะ โยมก็ดูกันนึกอะไรไม่ออกนึกถึงขบวนเสด็จพระราชา ตอนที่พระองค์เสด็จราชดำเนินราชพิธีนะน้อยใหญ่อย่างนั้นนะโยมมี อำมาตย์บริวารแวดล้อมนะ อย่างนั้นเลย ทั้ง6พระองค์นี่ก็ เป็นเช่นนั้น ผ่าน7วันไปแล้ว ก็เสด็จด้วย จาตุรังคเสนาก็คือกองทัพช้างกองทัพม้ากองทัพรถกองทัพพลเดินเท้าสมัยก่อนจะมี4กองพลนะ4กองทัพ ไปอีกขบวนยิ่งใหญ่อีก กองทัพก็ไปส่งนะโยมนะ เหมือนว่า จะเสด็จพระราชอุทยานถึงชายแดนกษัตริย์องค์อื่นแล้วก็ส่งกองทัพทั้งสิ้นกลับ ก็คือทั้ง6พระองค์เนี่ยพอไปถึงป่า ถึงที่ที่เป็นวัดแล้ว ก็ส่งกองทัพกลับอันนี้ ก็คือมาส่งกันกษัตริย์มาส่งกันโยม ไม่ใช่ไปธรรมดานะไม่ใช่คนธรรมดา ยิ่งใหญ่ทั้งเมืองคนรับรู้รับทราบกันหมดยกย่อง เหมือนว่าเป็นกษัตริย์ที่ไป สู่พระราชาแดนองค์อื่นนะ แดนพระราชาพระองค์อื่นไปถึงที่วัดแล้วก็กลับ อันนี้ ความยกย่องเกียรติของท่าน ซึ่งเป็นเกิดมาจากตระกูลกษัตริย์ ก็แห่ไปอย่างนี้ ทีนี้มันก็มีเหตุการณ์เรื่องราวตรงที่ว่า ทั้ง6องค์นี่ไม่ใช่ไปแค่6มีอีก1คนไปด้วยคือนายช่างกัลบกชื่อว่าอุบาลี เป็นที่7กษัตริย์ทั้ง6องค์ไปถึง สถานที่แล้ว ก็แกะถอดเครื่องประดับอาภรณ์ต่างๆที่ติดตัวไปเนี่ยใส่เป็นห่อเป็นห่อ รับสั่งให้ อุบาลีกั้นช่างกัลบกก็บอกว่าแน่พ่ออุบาลี เชิญท่านกลับไปเถิด ทรัพย์เหล่านี้พอเลี้ยงชีวิตของเธอได้แล้ว พอเลี้ยงชีวิตได้ แล้วก็ให้เครื่องประดับต่างๆแก่อุบาลี ของต่างๆเพชรนิลจินดา อะไรต่างๆที่อยู่กับตัวเนี่ยถอดออกหมดเพราะว่าเป็นสมณะเป็นพระเนี่ยมีไม่ได้แล้ว มอบให้กับอุบาลีไปใส่เป็นถุงเป็นถุงมอบไปเอาไปเลี้ยงตัวนะ รวยเลยนะโยมนะ ผู้ติดตามเนี่ยรวยเลย แค่ถุงเดียวนี่ก็เหลือเฟือนะชิ้นหนึ่งก็น่าจะไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่ ก็เป็นของกษัตริย์ เบื้องออกทำเป็นห่อเป็นห่อ และประทานให้ อุบาลีเนี่ยนะก็ร้องไห้คร่ำครวญโยม พัดพากจากกันคล้ายๆว่าอยู่ด้วยกันมาเป็นช่างกัลบกติดตามดูแลกันมาเป็นคนในรั้วในวังเป็นคนรับใช้ ร้องไห้แทบเท้าแทบพระบาทของกษัตริย์ทั้ง6องค์เสียใจจะพัดพากจากกันอีก6องค์จะไปบวชเนี่ยไม่ใช่บวชองค์เดียวนะโยมนะ เอาคนรู้จักกันสนิทกันดูแลอยู่เป็นคนใช้ เป็นคนดูแลและต้องพัดพากจากนายโยม จากคนที่ดูแลมันมีความผูกพันนะโยมนะ เกื้อกูลกันมาไม่ใช่เฉพาะว่านะปี2ปีคงจะตั้งแต่เด็กจนโต ร้องไห้ คร่ำครวญ บนแผ่นดินนั่นแหละ ประหนึ่งว่าแผ่นดินจะไหวนะโยมขนาดนั้น โอ้ กิ้งคร่ำครวญแทบเท้า คนละบรรทัดกันนะ ร้องไห้คร่ำครวญ กษัตริย์6องค์เมื่อไม่อาจจะ ล่วงอาชญากษัตริย์เหล่านั้นก็ต้องส่งกลับนะ ไม่อยากจะกลับหรอกแต่ว่ากษัตริย์ให้กลับ ก็คือทั้ง6พระกุมารเนี่ย6พระองค์ให้กลับท่านก็ต้องกลับอยู่ ลุกขึ้นแล้วก็ถือของ ที่ห่อไว้ เดินออกมา ในการที่โจรเหล่านั้น เป็นสองพวกในป่าแยกกันโยมก็คือกลุ่มหนึ่งจะกลับ เข้าสู่บ้านกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นผู้ที่เป็นบรรพชิต ป่าก็เป็นเหมือนกับร้องไห้เหมือนกันนะโยมนะความรู้สึกมันเศร้านะโยม <laughs> ท่านอธิบายอย่างนี้นะ ป่าเนี่ยเหมือนเศร้านะ ความรู้สึกมัน เปล่าเปลี่ยวเหมือนป่าจะร้องไห้อย่างนั้นแหละแผ่นดินก็ประหนึ่งว่า จะคร่ำครวญร้องไห้มีการหวั่นไหวเลยทีเดียว อุบาลีในภูสามาลานี่ไปได้หน่อยหนึ่งก็กลับคิดได้ว่า พวกกษัตริย์เนี่ยสักยะนี่ดุร้าย โอ้คิดอย่างนี้นะ จะพึงฆ่าเราเสียก็ได้กลับไปนี่นะจะฆ่าเราทิ้งก็ได้ก็กลัวขึ้นมาเหมือนกันนะกลับไปที่โน่นเหลือมาคนเดียวเอาทรัพย์สมบัติมานี่ เอากษัตริย์6องค์ไว้ไหน <laughs> ได้เครื่องประดับมานี่ถ้าเกิดเขาคิดไม่ดีขึ้นมานะ สักยะที่อยู่ที่เมืองนั่นแหละดุร้ายคิดไม่ดีกับเราก็จะฆ่าเราก็ได้นะ ก็คิดว่า พระกุมารทั้งหลายเนี่ยถูก เจ้าคนนี้ปลงพระชนดังนี้ก็ใส่ อาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ไม่มีอะไรหลักฐานเนี่ย อาจว่านายภูสามาลาฆ่าพระโอรสทั้ง6นี้แล้วกลับมาก็จะถูกลงโทษได้โดนเข้าใจผิดก็ได้นี่ความคิดของอุบาลี ธรรมดาว่าสักยะกุมารเหล่านี้ ทรงละสมบัติเห็นป่านนี้ ทิ้งอาภรณ์อันหาค่าไม่ได้เหล่านี้เสียเหมือนกับก้อนเขละเหมือนก้อนเขละคืออะไร โยมแมวก้อนเขละ แปลว่า ก้อนน้ำลาย ก้อนน้ำลาย กษัตริย์เนี่ย ทิ้งเสื้อผ้าอาภรณ์ให้ท่านเนี่ยนะอุบาลีถือกลับมาเนี่ยเหมือนทิ้งก้อนน้ำลายเลยนะไม่สนใจดีนะโอ้ยใครนะ อย่างใดมีเครื่องประดับสักอย่างเนี่ยก็เก็บรักษาใช่ไหมโยมอันไหนของรักเราต้องเก็บอย่างดีใช่ไหมนั่นนะ โยมก็น่าจะมีคนละหลายชิ้นหรอกนะ ใครรวยก็มีเยอะหน่อยนะ ก็มีตามโอกาสของตนของตนแต่ต้องมีของรักนะโยมนะ ของเครื่องประดับยิ่งผู้หญิงก็เยอะนะเต็มตู้เต็มห้องหมดแหละ อันไหนดีก็ซื้อหมดนะ หรือของสมบัติของพ่อของแม่ของปู่อะไรต่างๆมันเป็นหลากหลายนะมีบุญก็ได้ครบของมาก นะสั่งสมไปอีก คนไม่มีก็ขนขวายได้มา แต่ทุกอย่างไม่ได้ทิ้งง่ายๆโยม แม้กษัตริย์เนี่ยก็เป็นทรัพย์ของท่าน ทิ้งเหมือนกันนะทิ้งเหมือนก้อนน้ำลายไม่ใยดีเลยโยมคน บ้วนน้ำลายทิ้งเนี่ยเขารู้สึกเยื่อใยในก้อนน้ำลายไหมล่ะ ไม่มีนะโยมมีแต่สะเอียดสะเอียนมันออกนอกปากไปแล้วไม่อยากเข้าใกล้แล้วโยมขนาดน้ำลายของเราเองเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าไม่สะอาดใช่ไหม ไม่สะอาดไม่ต้องพูดถึงน้ำลายคนอื่น ท่านบอกว่าทิ้งเหมือนก้อนน้ำลาย เหมือนก้อนเขละแล้วก็ จะบวชกันเนี่ย จะป่วยกล่าวไปไลไปใหญ่ถึงเราเล่า คิดอย่างนี้ไม่ไปละโยมไม่กลับเมืองกบิลพัสแล้ว แก้ ห่อเครื่องประดับออกเอาเครื่องประดับเหล่านั้นไปแขวนต้นไม้เอาไว้ <laughs> ไม่ถึงละเอาไปแขวนต้นไม้แขวนทำไมโยมโจ บังสกุล <laughs> ใครอยากได้มาเอาไปเลย <laughs> เอาแขวนไว้ตรงนั้นแหละ แขวนต้นไม้เอาไว้ ก็คิดบอกว่าใครมีความต้องการด้วยเครื่องประดับเหล่านี้ก็ถือเอาไปเลยว่าอย่างนั้น เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับไปหาสักยะกุมารทั้ง6พระองค์ อันสักยะกุมารนั้นก็ถามว่า เหตุไรเธอจึงกลับมาน่ะ ก็เล่าความให้ฟังว่าคิดอย่างนี้อย่างนี้จึงกลับมา บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายเนี่ยพระพุทธเจ้าพอ เล่าให้ฟังแล้วโยมนะกุมารนี่เล่าให้ฟังทั้ง7กษัตริย์ทั้ง6แล้วก็ภูษามาลาอีก1นะเป็น7ท่านด้วยกันเดินทางเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าโยม เราถวายบังคมพุทธเจ้ากราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตรงนี้เนื้อความนี้ก็ดีนะโยมนะ ข้าพระองค์ทั้งหลายชื่อว่าเป็นสักยะมีความถือตัว ในขันธสันดานมาก นั่นคือมานะจัด ผู้นี้เป็นคนบำรุง ของพวกข้าพระองค์ตลอดราตรีนานก็คือเป็นมายาวนานมาก ขอพระองค์โปรด ให้ผู้นี้บวชก่อน ทำไมต้องบวชให้ก่อน บวชให้ใครก่อนให้อุบาลีก่อน กษัตริย์เนี่ยไม่บวชก่อนให้อุบาลีคนใช้ได้บวชก่อน <laughs> ข้าแต่ พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายจักทำสามีจิกรรมอภิวาทแก่เขาความถือตัวของข้าพเจ้าทั้งหลายก็จักสางสิ้นไปด้วยอาการอย่างนี้ก็มีอุบายในการละกิเลสอยู่ ละทิฏฐิมานะ ซึ่งเมื่อก่อนนี่ตอนอยู่ทางโลกนะก็เป็น เจ้านาย แต่เวลาบวชเนี่ยให้ลูกน้องบวชก่อน เพราะทำไมจะได้กราบลูกน้องเนี่ยจะได้ไหว้จะได้กราบ เปลี่ยนแล้วนะโยมนะพลิกเลยนะทีนี้จากคนดูแล เมื่อก่อนนี้อุบาลีดูแลตอนนี้ทั้ง6องค์นะต้องมาทำข้อวัดอัญชลีสามีจีกรรมตั้งน้ำฉันน้ำใช้ต่างๆเป็นการลดกิเลสท่านว่าอย่างนี้นะ ลดทิฏฐิมานะ ก็มีเหมือนกันนะเอามาใช้มีอยู่โยมท่านหนึ่งบวชกับลูกไม่แน่ใจว่านะเขาก็คุยไว้นะจะบวชพร้อมลูก2คนนี่แหละ พอบวชแล้วก็จะให้ลูกบวชก่อนว่าอย่างนั้นนะ <laughs> พ่อจะบวชที่หลัง <laughs> บวชด้วยกันนะ อย่างนี้งานนี้พ่อจะได้กราบลูกงานนี้นะ ก็มีอย่างนี้ก็มี อันนี้ก็นะ พิจารณาก็แล้วกันนะ แต่ส่วนว่าเป็นอุบายอย่างไรนั้นก็เกี่ยวเนื่องกับว่า ให้เห็นนึกว่าความเคารพในพระธรรมคำสอนเนี่ยเพศบรรพชิตนี่ยิ่งใหญ่มากโยมมันเปลี่ยนหมดเลยนะ เพียงแต่ก้าวข้ามเพศคฤหัสถ์มาสู่บรรพชิตเนี่ย มันเป็นธงชัยพระอรหันต์จริงๆนะโยมเป็นอุบายในการละกิเลสจริงๆคนสมัยก่อนจึงเคารพมากโยมพระเหลืองเนี่ยยังไงก็จะไม่ยุ่ง ไม่แตะทั้งสิ้นนะแม้กระทั่งพระราชาใช่ไหม มีโทษทั้งพระราชาเนี่ยพระราชาตามจับตัวโจรสมัยก่อนมาบวชโยมเหมือนองคุลีมานน่ะ เขาก็ไม่ตามมาแล้วนะปล่อยก็คือความเคารพในเพศนักบวชสูงมาก คนโบราณนะถ้าบวชจริงๆนะไม่ได้บวชปลอมนะ ไม่ได้ปลอมบวช สูงมากจริงๆคนคู่เวรกันทะเลาะกันวิวาทกันตามจองล้างจองผลาญกันพอรู้ว่า คนนั้นไปบวชก็คิดว่าเขาบวชแล้วบัดนี้จะทำอะไรเขาได้ก็เลิกกันไป ไม่เอาละไม่เอาความนี่เขาเคารพ ธรรมะ เคารพเพศบรรพชิตว่าใครก็แล้วแต่บวชถือผ้ากาสายะปงหมโกนหนวดออกบวชเนี่ย เป็นเพศสูงสุดเพศอุดมเขาเป็นผู้ไม่มีภัยที่ไหน เป็นผู้ไม่มีภัย ไปที่ไหนไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ตรงที่ว่าพระภิกษุนิยมศีลอย่างหนึ่งทำให้ใครเสียหายไม่ได้นะ เนี่ยกระทั่งโจรใช่ไหม เขามาทำความเสียหายให้ก็แจ้งความอะไรไม่ได้โยมพระเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ให้แจ้งอะไรกับใครนะ มีโทษด้วย บอกได้ว่าอารักขา ไปเจาะจงไม่ได้ว่าคนนี้ทำผิดนะมาลักทรัพย์ในวัดอะไรต่างๆหรือมาทำร้ายบอกเจาะจงตัวไม่ได้มีโทษตามพระวินัยด้วยนะ ถ้าเขาถูกปรับถูกจับ พระก็ นะมีภัณฑไทย ในฐานะที่บอกถ้าจงใจจะให้ถูกปรับปรับตามราคาของ ก็คือมีอาบัติ นะหนักได้เหมือนกันนะ อาบัติหนักก็คืออาบัติปาราชิกได้ตาม ความเสียหายของเขา นะขนาดคนที่ทำไม่ดีท่านก็ไม่ให้ไปทำร้ายเขา ไม่ต้องพูดถึงว่าคนทำความดีงั้นพระภิกษุนี่กลางๆโยมคบได้หมด ตั้งแต่พระราชาจนถึงโจร เป็นที่พึ่งได้หมดโจรมาก็แสดงธรรมให้ฟัง พระราชามาก็แสดงธรรมให้ฟัง คนนั้นคนนี้มาอันนี้ก็คือความเป็นอยู่ของพระ นะโบราณก็เป็นอย่างนี้ปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างนี้โยมตามธรรมวินัยนะเป็นอย่างนี้เลย นั้นเนี่ยการบวชของท่านกษัตริย์ทั้ง6องค์เนี่ยเป็นการละกิเลสจริงๆซึ่งต่อมาภายหลัง เมื่อบวชแล้วนะโยมนะทั้ง6ท่านก็ปรากฏชื่อในศาสนาท่านบอกว่า พระอนุรุทธะ ก็สำเร็จได้ ทิพจักขุนะโยม ทิพจักขุ นั่นพระทิยะ ก็เป็นพระอรหันต์ชลพิญโยเป็นผู้ที่ ได้อภิญญา6นะ นั่นพระทิยะ โอ้เตวิโชนั่นไม่ใช่อภิญญา6นะโยมได้ เตวิชะวิชาสามมีปุเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ ท่านก็แสดงหมวด3เอาไว้ พระอนุรุทธะเถระนี่ได้ทิพจักขุ ในการฟังมหาปุริสวิตักกสูตรก็ได้บรรลุอรหันต์พระอานนท์อยู่ในพระโสดาบันโยม ท่านพระภัคคุพระกิมพิละเนี่ย เจริญวิปัสสนาแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ ส่วนท่านพระเทวทัต ได้ฤทธิ์ที่เป็นปุถุชนไม่ได้เป็นพระอริยะโยมเป็นปุถุชนนะแต่ก็มีฤทธิ์ได้ฌาน อันนี้ก็คือคุณธรรมหลังการบวชของท่านเหล่านั้น แต่ในการต่อมา เหตุไฉนพระเทวทัตจึงได้ไป ทำเรื่องอะไรต่างๆมากมายหลายประการ นี่เรื่องของพันธสังกเพศในเรื่องใหญ่ๆนะ กิ่งหินเก๋าขี้จกูดเรื่องของส่งนายขมังธนูไปปรงพระชนเรื่องของ การ ปล่อยช้างนาลาคีลิงเนี่ยเป็นเบื้องหลังเนี่ย เพราะอะไรนะวันนี้เวลาหมดเวลาต้องรอดูต่อไปว่ามีเหตุการณ์พลิกผันตรงไหน แต่เดิมก็ได้ฌานนะโยมทำไมมันพลิกได้ยังไง เพราะอะไร นะมาว่ากันในวันต่อไปนะเจริญพรนะอันนี้อนุโมทนา นะ สุดท้ายในการแสดงธรรมเทศนานะ ในวันนี้ นะบุญกุศลอันใดอันหนึ่งนะที่เกิดขึ้นนะจากการเจริญพอกพูน ไปตามลำดับนี้ ญาติโยมทั้งหลายได้ทำดีแล้ว เป็นผู้ขนขวายช่วยเหลือพระเจ้าพระสงฆ์ ทำกุศลอยู่ท่านกล่าวว่าเป็นผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญาเนี่ยทำบุญอยู่ทุกขณะทุกขณะ โดยลำดับไปเรื่อยๆท่านบอกว่าใจของเขาก็ย่อมสะอาดไปเรื่อยๆมลทินในจิตในใจก็ใสสะอาด คือกำจัดมลทินได้ใจก็ใสสะอาด เหมือนช่างทองปัดเป่าสนิมทองออกได้ดังพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ว่าอนุปุเพนะเมธาวีโถกังโถกังคเนคเน กัมมาโรรัชตเสวะนิทเมมะละมัตตโม นิทเมมะละมัตตโน ผู้มีปัญญาทำกุศลอยู่ทีละน้อยทีละน้อยทุกขณะทุกขณะโดยลำดับ พึงกำจัดมลทินของตนได้เหมือนช่างทองปัดเป่าสนิมทองออกได้ฉะนั้น ขอบุญกุศล ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงเป็นตบะเป็นเดชะ พลวะปัจจัยนุนนำเพิ่มส่งให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์คือพระนิพพานสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญเจริญพร